ครับสวัสดีครับเป็นผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมพบปอกับช่องครูโคกคือเก่า มื้อนี้ครับเป็นมื้อ เป็นวันรวมวันลงบุญกฐินนะครับของเจ้าหมู่บ้านโคกพระเจ้าซึ่งได้รับความอนุเคราะห์ สนับสนุน จากสายบุญนะครับผู้ที่ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านนะครับเดินทางจาก ต่างประเทศก็มีจากจากต่างจังหวัด นะครับ กำลังจัด กำลังจัด กองกฐินครับต้นกฐินซึ่งเป็นกฐินสามัคคี ปกติก็ได้รับความเมตตานะครับจากคุณชรอยกินปุ้ย ท่านนายกสุภาพ อาจารย์จุฑารัตน์ดมเล็กนะครับเพิ่นที่แรกเพิ่นก็จองกฐินเพียงครอบครัวเดียว แต่ว่าชาวบ้านขอร้องว่า ขอเป็นกฐินสามัคคีให้ร่วมหอยบุญหอยกุศลนำได้บ่ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยอนุญาตครับกลายเป็นกฐินสามัคคีที่ยิ่งใหญ่นะครับรวมน้ำใจชาวพุทธศาสนิกชน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงท่านประธาน องค์กฐินนะครับคือท่านช่อกินปุ้ยนะครับท่านสุภาพ และ อาจารย์จุฑารัตน์ระดมเล็กนะครับ นี่ครับมื้อนี้เพิ่น ท่าน ชะลอกินปุ้ยนะครับเพิ่น ให้ พี่ชายกับน้องสาวมาจัดตั้งองค์กฐินแบบสวยงามเลยครับอลังการงานสั่งล่ะครับ จัดแบบ คนมีประสบการณ์รุ่นใหญ่ไฟกระพริบพี่น้องผม นะครับ เพิ่นตื่นตั้งแต่เช้าๆบ่ได้กินข้าวกินน้ำครับมาจัดตั้งองค์กฐินรองรับ พุทธศาสนิกชนสายบุญ นะครับ นี่กำลังเรียบร้อยชาวบ้านกำลังหลั่งไหลขึ้นมาเพิ่นกะ เป็นผู้มาจัดเป็นตั้งองค์กฐินให้สวยงามครับนี่คือท่านนี้ครับหน้าตาเพิ่นครับ
มาร่วมมาร่วม
ครับมาตัวเนี่ย เป็นประธานเองนะครับชาวบ้านชาวซองมา <laughs> เพิ่นก็เป็นผู้ต้อนรับเองแท้ที่ชาวบ้านนี่เป็นผู้ต้อนรับเพิ่นนะครับ อันนี้คือคุณนายผู้ใหญ่บ้านคนเก่าเหมือนเดิมบ่ได้หนีจากนี้จักเทื่อครับ นี่ครับ พี่ชายของท่านชลอยกินปุ้ยครับนี่ เพิ่นเดินทางมาตั้งแต่ ได้สองวันแล้วครับมาพักอยู่นี่มาพักรีสอร์ทเลยครับ
จากพระประแดง
กลับมาจากพระประแดงเลยนะครับคุณพี่ท่านนี้ชื่อ
สนั่นครับ
ชื่อสนั่น นามสกุลอะไรครับ
กินปุ้ยครับ
กินปุ้ย โอ้นี่แหละครับเป็นพี่ชายของ ท่านประธานชลอ กินปุ้ยนะครับ อ่าแล้วก็คุณฉลองด้วยใช่ไหมครับเป็นพี่ชายของคุณฉลองซึ่งเป็น ที่ทำงานอยู่อเมริกานะครับไปมีครอบครัวอยู่ที่นั่นใช่ไหมครับ ก็ท่านตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากอเมริกาเลยนะครับพาครอบครัวมาเป็นพี่ใหญ่นะครับคนนี้ครับ ขอบพระคุณนะครับในนามของวัดและก็ชาวบ้านขอบพระคุณครอบครัวของท่านเป็นอย่างสูงนะครับ นี่ครับท่านนี้นะครับ อันนี้ย้อนแสงนิดหน่อยนะครับปกติท่านเป็นคนที่หน้าเนียนมากเลยครับเออนี่ใช้ได้เลยครับ เป็นน้องสาวของ
คุณชะลอ
ครับท่านประธานชลอกับคุณฉลองจีนปุ้ยนะครับเดินทางมาจากปทุมธานีหรือเปล่าครับ
ค่ะบึงทองหลางปทุมธานี
หรือบึง อะไรนะฮะบึงทองหลาง
บึงทองหลางลำลูกกาปทุมธานี
ปทุมธานี เนี่ยครับเป็นคนที่จัดตั้งองค์กฐินนะครับชื่ออะไรครับ
นกน้อย
ชื่อนกน้อยนะครับก็ขอ ชื่อนกน้อยหุ่นดีมากเลยนะครับ เอฟ ซี ครูโคกลองทายอายุที่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ตอนนี้ไม่บอกนะครับไม่บอกเป็นคนที่มีจิตใจที่ เป็นสายบุญครับจิตใจดีงาม ครับผมช่วงเช้ากามีการร่วมสมทบทุนสร้างบุญร่วมเป็นเจ้าภาพกองกฐินนะครับมีการจับสลาก ซอยเซียมซี่นะครับโดยท่านพระครูกิติธรรมธรนะครับ เปิดศักราชให้ เป็นเลิกเป็นขวัญเป็นเลิกเป็นชัยนะครับให้กับผู้ไม่ออกแม่ตน พุทธศาสนิกชนผู้ที่มาร่วม สมทบเป็นเจ้าภาพโดยการจับสลากสอยเซียมซี่ครับ เนี่ยท่านพระครู กิติธรรมธรนะครับนะคุยกับ เสื้อแดงๆคุณชลอยกินเอ่อคุณฉลองกินปุ้ยนะครับ นะครับแล้วก็ท่านพระอาจารย์อัมพร หรือพระอาจารย์ตีนะครับ หน้าเพิ่นจับสลากแล้วครับนี่ท่านพระครูจับสลาก เฮ็ดเป็นตัวอย่างกับชาวบ้านซื่อๆนะครับเพิ่นก็บ่มุ่งหวังอิหยัง เพราะว่าพระอาจารย์หรือพระครูเพิ่นก็ อ่า เป็นผู้ร่วมสมทบทุนคือกันครับนะโอเคเลยนั่นอ่ากำลังสิได้ จักสิผลการจับสลากจักสิเป็นอย่างไรนะครับเป็นการร่วมสมทบทุนนำเด้อ นี่ครับใบหน้าของคุณฉลองกีนปุ้ยนะครับเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกานะครับกำลังติดประชาสัมพันธ์ในปีให้น้อง ได้รับทราบถึงขั้นตอนการจับสลากเลยก็เชิญชวนมาจับสลากสอยดาวกันครับ ก็บ่แม่นสอยดาวจับสลากลุ้นรางวัล นะครับ ร่วมสมทบทุน นะครับสร้างศาลาการประเรียนให้กับวัดโคกพระเจ้าครับ ที่กำลังก่อสร้างเห็นแต่เสาตั้งสากลากคือที่ครูโคกเคย บอกให้ฟังอ่ะล่ะครับ นี่บรรยากาศโดยทั่วไปครับเดี๋ยวครูโคกก็สิถ่ายให้เบิ่ง ตอนเช้ายาวเหยียดเลยครับแถวคนมารอการจับสลาก รางวัลนะครับ อันนี้เพิ่งรอบแรกเลยครับต่อไปก็สิหลายขึ้นกว่านี้นี่มาหลายหน้าหลายตาหลายขู่หลายคน นะครับรอรุ่นรางวัลกันนะครับ ใครจะได้เบอร์ไหนขึ้นอยู่กับโชควาสนานะครับ โอ้ยโทษ ออกได้บอลหรอพ่อครู
ติติเข้ามาช่วยเขาหน่อยลูก
อ่าจ่ายแล้วครับ
รับทีละคนละคนแล้วไป
ท่าน ท่านพระครูมา จ่ายตังค์แล้วนะครับ
อันนั้นทุกคนเลยนะจะได้รางวัลใหญ่
นี่คือบรรยากาศการจับสลากนะครับที่วัดบรรโคกพระเจ้าครับ รางวัลเรายังอีกมากมายนะครับยังอีกเหลืออีกเยอะเลยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับนน ครับผม
อย่าลืมไปดูตู้เย็นหลังใหญ่นะคะ
ครับผมมีอีกเยอะแยะเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศครับ อ้าวแจ้งกับผู้ที่จะมาจับสลากนะครับไม่ต้องกลัวรางวัลหมดครับรางวัลใหญ่ยังไม่ออกครับ
รางวัลใหญ่ยังไม่ออกค่ะ
อันใหญ่ยังมีอยู่นะคะตู้เย็นนะคะตู้เย็นเครื่องซักผ้าแล้วก็จักรยานนะคะด้านนี้ เราได้ของโรงงานมาเลยค่ะ
อย่างสูงอย่างนี้
ห้องหุงข้าว
โอ้คณะทำงานนี่วุ่นเลยนะครับ <laughs> ไม่เหมือนกับงานกาชาดซึ่งหาคนมาจับนี่ยากยาก
ได้ไหมเนี่ยคุ้มมากเลย
ยิ่งยิ่งกว่างานกาชาด
ครับผมยิ่งกว่างานกาชาดอีกงานงานกาชาดหาคนมาจับยากอันนี้เข้าคิวกันมาเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหเนี่ย โอ้โหยากนะช่วยกันดีมากเลยการนี้น่าจะสำเร็จไปด้วยการ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
จากทางโอ้พระเจ้านะคะ
ครับผม ครับนี่คือท่านฉลองจีนปุ้ยครับประธานกฐินนะครับ ได้มาอีกแล้วครับ ได้ได้ ได้เลยครับ ครับผม ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ นี่ครับคือบรรยากาศโดยทั่วไปครับผม
เขาให้มาแล้ว
โอ้หลั่งไหลกันเข้ามาครับอันนี้เพิ่งเปิดใหม่ๆนะครับยังอีกยังอีกไกลยังอีกไกล เวลายังอีกนาน ของก็ยังอีกเยอะเลยครับ
ไหนอยู่ไหน
ได้อีหยังแน่ล่ะครับ โอ้ นี่แหละครับผลการจับสลากได้หยังไรยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้อะไรครับมีรางวัล มีรางวัลเงินสดด้วยนะครับรับไปเลยโอ้โห อันนี้คือน้องชายของคุณชลอกินปุ้ยนะครับมาช่วยงานตั้งแต่ สองวันเลยครับ เนี่ยมาช่วยงานเลย เป็นไงครับเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
บอบอ
บอบอ เป็นคน เป็นคนอยู่ปทุมธานีนะครับแต่ว่ามาอยู่ที่ยโสธรตั้งสองปี พูดภาษาอีสานได้แล้วนี่อ้าวได้อะไรมั่งลุ้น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 
นี่ครับคุณยายได้น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานอันหนึ่ง คุณยายดีใจไหมครับ ดีใจนะได้อะไรอีก
น้ำยาล้างจาน
ชุดล้างจานอีก อ่า เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวรอรับของนะครับ เดี๋ยวให้ลูกเขา นั่นก่อนนะเดี๋ยวรอรับของ นะผ้าเช็ดตัวก็ได้อีกเป็นสองผืนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีลอตเตอรี่มาจากทำมาจับด้วย
อ่าท่านพระอาจารย์ครับ รู้สึกว่างานนี้ผมว่าคือคืนดีกว่า
อ้าวเป็นสีสันเป็นสีสัน
ยิ่งกว่า เออเป็นสีสัน
ให้กับญาติพี่น้องเราพระพระเจ้าจะได้มีสีสันจะได้ อีกอย่างได้ความสามัคคีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ครับผม
แล้วก็ได้ทำบุญด้วย
ครับผมไปดู
เราก็อย่าไปคิดว่าของมากของน้อยเราได้น้อยก็ถือว่าเราทำบุญ
เออใช่ฮะจุด
เราอย่าไปคิดว่าคุ้มไม่คุ้มได้กำไรไม่กำมันอย่าไปคิดอย่างนั้นถ้าเราคิดอย่างนั้นก็คือไม่ได้ทำบุญ
เออ เออก็คือไม่ได้ทำบุญแสดงว่าอยากได้กำไรอย่างเดียว
อ่า อ่าเราได้ แต่ตอนนี้เราอ่าเราญาติโยมที่มาจับไม่ต้องไปเสียใจนะโยมนะ
เออ
นู่นเสาศาลาเราได้อยู่แล้ว เพราะว่าได้ของใหญ่ด้วย
โอ้
เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ไปไหนอยู่ที่เสาศาลา
เออ
อ่า
ได้สมมุติว่าได้น้ำยาล้างจานไปชุดหนึ่ง
อ้าว
แต่สิ่งที่ได้คือเสาศาลา
บุญกุศลอ้าวเสาศาลา
เสาศาลานะครับโอ้โห
อ่าแล้ว อ่าได้ศาลาการเรียนหลังมาเลย
ครับผม
นี่คือมีส่วนร่วม
ศาลาการเรียนหลังเบ้อเร่อเลยนี่โอเคครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นอ่า
ครับขอบพระคุณพระอาจารย์
เจริญพรเจริญพรเจริญ
อมพรนะครับพระอาจารย์อมพรพระอาจารย์ศรีครับ
อาจารย์ให้อาจารย์ โอ้ย หนูชื่ออะไรลูก ค่ะค่ะโอ้ได้ออกไปเลยค่ะ
ปาดคุณยายครับคุ้มค่าเลยครับ
ยาย
เออ
โอ้โห ได้ทั้งหม้อได้ทั้งสกอตไบรท์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างคุ้มค่านะคะนะคะสาธุด้วยค่ะ
เออ
ช่วยกันนะคะช่วยสร้างศาลาการเปรียญเพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไปนะคะในอนาคตดิฉันนะคะดีใจด้วยค่ะ
ไม่ธรรมดาโอ้ นี่ครับกำลังหลั่งไหลออกมาใครจะดวงดีกว่ากัน
ตอนนั้นเขาจะเด็กซ่องขาวได้หรือสี่สิบบาท
อ่ะช่องแดงสิเป็น
เฮ้ยเบิ่งที่ล่ะ
ช่องแดงสิได้จังบาท
ไม่ไม่
ได้อะไรคะหนูได้อะไรคะ
ได้เงินสด
ได้เงินบาทลูก
ได้เงินสด กี่บาทล่ะครับเปิดดูดิ
ตะกี้แม่ได้สี่พันนู่น
เออ กันแน่
กันละ คือกันหัวสี่
ซ่องเรียนนาทีเดียวแล้วก็ซ่องขาวเลย
อาจจะมาจับก็จะนอนเมื่อไหร่
โอ้ได้เงินสดครับนี่ก็ได้ได้หมอนพร้อมโอ้โห ของรางวัลนอกจากสิ่งของแล้วยังมีเงินสดอีกด้วยครับ
ไปกินหนึ่ง
ได้อย่างแน่ละยอด
อย่าอันเพราะก็ได้เสือกับอันนั้นอัน
โอ้โหเสือได้แล้วคุ้มแล้ว โอ้
แม่นแม่นอยู่บ่คัน
ใช่แล้วส่งให้เมื่อกี้อ่ะ ได้กระเป๋าใครอะเมื่อกี้เนี่ยสองคนอ่ะ นี่ป่าให้ป้าไปยัง
งานกฐินวันนี้เรามาร่วมด้วยช่วย
อ้าวของ อยากให้ป้าไปว่าเป็นคนนี้นะ
ครับพุทธศาสนิกชนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาครับครอบครัวนี่มีแต่คนงามๆครับผมหมอแม่หมอ หมอกับมาอันนี้หลานหมอ คนสวยครับคนสวย ว่าไงหนูโอ้โหไม่เจอกันนานเนี่ยโตเป็นสาวแล้ว เออ มานานหรือยัง
เพิ่งมาถึงค่ะอาจารย์
เออสวัสดีครับผม ยังไงกีตาร์วันนี้ใส่ชุดบุญมาเลยชุดขาวมาเลย
ค่ะเลยค่ะ
จักรยานก็ห้าสิบนะคะตู้เย็นก็ห้าสิบ
ทำบุญทีมทำบุญ
อันที่จับสลากจะบ่
ค่ะ
ที่จับสลากจะบ่
คิวยาวเฮียง
คิวยาวแฮง
คิวยาวเฮียงค่ะจะสีจับว่าจับ
บ่
เรียนค่ะ
ปรารถนาอย่างล่ะจะได้ตู้เย็น
เอ่อ
ไม่จะได้
จักรยาน
จักรยาน
จักรยานมาค่ะแล้ววันใหญ่
บ่จักรยานตู้เย็นเด้
ค่ะ จักรยานขอจักรยานซะค่ะอืม
เออรางวัลใหญ่ เออ
อะไรนะ
นอกจากได้ของแล้วมาทำบุญอยากปรารถนาอย่าง
โอเคนะคะครูโคกร้านอยู่ในนี้ของร้านอยู่ในนี้ล้วงเลย
เอ่อขอให้มีเงินได้หลาย
ของเยอะไหน
นะห้าสิบบาท
แม่ร่ำรวยร่ำรวยค่ะเติบ
คุ้มค่ะคุ้ม
เอ้า
โตที่หน้าที่การงาน
มีหน้าที่การงาน
แม่
บ่ปรารถนาผู้บ่าวรอๆบ่
โอ้ โอ้ค่ะมีเงินได้หลายผู้ว่าเราก็สิมาเองหรอกค่ะ
ว่าเออเอาเอาขอบใจมากจ้า
ค่ะ
ไม่ใหญ่ไม่ได้รางวัลใหญ่ๆนะโอ้โห
ครับงานกฐินนี่ก็มีโรงทานเพิ่นก็มาครับพี่น้องผม
พัดลมมาเลยค่ะพัดลมนะคะ
บ่แม่น บ่แม่นพี่น้องจากบ้านโคกพระเจ้านะครับพี่น้องจากบ้านน้องเป็ดครับ
พระอาจารย์เอา
ลูกหลานมาซอยกันครับพี่น้องผมซื้ออย่างนะครับมาจากครอบครัว ครอบครัวแม่เตี้ย พอพ้นบ้านน้องเป็ดเนาะครับเนาะอ่าเพิ่นกำลังติดนี่แหละครับคนดังครับคนดังทั้งช่องแล้วก็คนดังไฟครับ
คนดังค่ะ
คนดังไฟครับขอบบุญขอบคุณแทน สายบุญหลายๆด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผม นี่แหละครับไปหลังนี้ ผมมองครับโอ้ มีของใส่ปากผู้โคกพร้อมกับน้ำ แค่ตัวที่ตั้งใจเข้าที่ ได้ของความเห็นดีให้ความผมมาจากเรื่องทางมากครับมาบริการพี่น้องน้ำไหลครับคุณเต็มเลยครับ
ได้เด็กที่เรียนถือเลย เรียนออกนะคะ
ครับ เอามารับบริการบนโลกอ้าว มาเลยครับ
รางวัลใหญ่ยังไม่ออกนะคะตู้เย็นยังไม่มี
ครับผม เหมือน ครอบครัวคุณยายแดงกับลูกเขยลูกสาวคนครับเนี่ยสวัสดีครับ
เชิญนะคะรางวัลยังมีอีกเยอะค่ะ
ลูกเขยคู่โคกครับลูกเขยคู่โคก
ทำบุญวันนี้นะคะได้ทั้งของใช้
นี่ครับ
ได้ทั้งเงินกลับบ้าน
หลานสาวคู่โคก
ได้กุศลไปถึงชาติหน้านะคะ
ทำบุญวันเดียวถึงชาติหน้าเลยเจ๊
เอา มาเห็นลงท่านครับ
แน่นอน
มาเห็นลงท่านครอบครัว ครอบครัวของไอ้ลูกเขยตัวใหญ่กำพันครับ ก็เอิ้นนี่ยังก็เอิ้นนี่ เออผัดซีอิ๊วเนาะผัดซีอิ๊วมีน้ำมาพร้อมครับกินแล้ว
โอ้ ยเนาะ กระเป๋าแดงแข่งกับค่อย
บ่ต้องย่านครับว่าสิแค้น
โอ้ ยแดงออกกระเป๋าแดงแข่งกับค่อย
กระเป๋าแดงนะคะกระเป๋าแดงนี่เอาโชคดีกระเป๋าแดง
นี่ครับ <coughs> ลูกหลานกู้โคกน้องจูเนียร์นะครับ มาเฮ็ดโรงทานนะครับ เดินน้ำมารถ คันหนึ่งครับ <coughs> รถกระบะเต็ม แล้วก็มีผัดซีอิ๊วมานำ กินแล้วอย่าที่คิดว่านี่นะครับมาแล้วมาแล้วคอยทยอยกันออกมาเรื่อยๆนะครับ เอามาถ เอามาถวายพระแล้วก็ เอามาแจกอยู่ในโรงทานผู้ใดมาหิวน้ำหิวทา นะครับก็มากินได้นี่น้องกีตาร์ครับ ปกติ ก็เป็นหลานคู่โคครับนี่กำลังมาต่อยกันจัดตั้งโรงทานตอนเต้าเสือขาวๆนี่ก็แม่นน้องเพชรน้องน้ำเพชร นะกำลังจัดแจงอยู่ครับ
กดหรือยัง นี่ครับหลานสาวคู่โคกครับน้องซานด้านะครับ ลูกเจ๊กพี่น้องผมเจ๊กโคก <laughs> โตเป็นเนี่ยเลี้ยงมาแค่เนี้ย เดี๋ยวนี้สูงจะเท่าคู่โคกแล้ว <laughs> ดีใจนะลูกว่าสายบุญนะลูกเนาะ
ตู้เย็นออกแล้วอาจารย์ อ่าตู้เย็นออกไปแล้วนะคะ ไปแล้ว
นี่ครับ นำน้ำมาถวายเป็นรถคันหนึ่งครับ เอามารถคันหนึ่งอันนี้เป็นพิธีถวายกับพระอาจารย์อำพรนะครับ
สร้างศาลาการประเรียนนะคะ
นี่แหละครับมีพุทธศาสนิกชนจากแดนไกลครับพี่น้อง
เรียง
โอ้
มาดูแม่
อันนี้ก็ได้ตาหลายครับอาจารย์จับหรอบ่ครับ
เอ็นกูบอนจับกูสิแบ่งกับตาหน่อยอันกับยายนวลนี่เดียว
ว่าโอ้ มันบ่ได้เสียเงิน ผู้สาวจับหรือเปล่าครับผู้สาว
จับแล้วค่ะ
จับสลากแล้วบ่
จับแล้วได้หมอ
ได้หมอ ได้หมอเออเขาว่าให้เป็นคน เฮ็ดอยากเฮ็ดกินเป็นเด้อเอาหมอไปมันก็ว่า
เอาไปต้มมาม่าอยู่
เอาไปต้มมาม่าอยู่หอสาวสวยจากมมสครับมหาสารคาม University ครับมหาลัยมหาสารคามครับ มารวมงานด้วยกันครับ ออกแล้วครับรางวัลพัดลมครับ
ละห้าสิบบาทนะคะ
เออ
มีรางวัล
ได้
สีแดงที่ไหนพัดลม
ได้ได้หอดเงินสดได้หอดพัดลม
สี่
มาแสดงความดีใจกันพุ่นอ่ะ นี่ครับผู้นี้เพิ่นได้รางวัลใหญ่ครับ
ค่ะ
หก รางวัลที่หนึ่งหกล้านครับ มันจับถือครับผมมาจากบ้านไหนครับ
เป็ดค่ะ
มาจากหนองเป็ดเนาะ
ลอตเตอรี่แบบนี้ค่ะ
อันอันผู้ใดพัดลมมาจากบ้านไหนครับ
ว่าไป เป็ดค่ะ คนลูกเป็ดค่ะ
โอ้โชคดีแต่ว่าหนาวป่านนี้
นักเรียนเริ่มเลยกูไม่ได้ตะเลียว
กันหนาวป่านนี้เพิ่นว่าผู้ใดจับถืออย่างให้ลองใส่อันนั้นก็ลองใส่พัดลมเบิ่งเด้อนี่ คนหลายครับพี่น้องผม ขอหมูไปเบิ่งเอาเจี๊ยบได้หยังเจี๊ยบ ได้วิทยุหน่อยเพราะได้ไปฟังตอนเห็นแบบพี่ครับ ได้หยังล่ะคุณยอด กระเป๋า โอ้
เงินล้าน
คุณอยู่กันยังเออได้
เงินล้าน
ใส่เงินล้าน
ได้รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งเด็ก
โอ้พี่ยอดได้รางวัลที่หนึ่ง โอน ห้าสามหกครับได้ลอตเตอรี่ เอาไปเบิ่งคนต่อไปครับ ได้หมอแหกแตกกระโปได้เสื้อผ้าผ้าขนหนูครับ โชคดีโชคดีดีใจน้ำนะครับเด้อ นะครับผู้น้อยจับก็มีอยู่รางวัลโอ้ได้หมอ คนว่าเป็นแม่ค้าคนก็เลยให้จับถือหมอ หาขายสิ่งขายของกันตัว โอ้ คนน่ะได้หมอ เสี่ยวไปเฮ็ดหยังกินละหมอวัน เอาไปต้มไปแกงเนาะโอ้นั่นก็หมอคือกันครับ ที่เด้อได้หยังที่เด้อ
นี่ครับ
โอ้ได้เสือ
เสื้อ
เสือเสือสุดรอครับ เดี๋ยวครับเพิ่นว่า ผู้ใส่จับถึงนี่เขาว่าต้องให้หนึ่งเขาหนึ่งน้ำให้เมียเลยนี่ <laughs> มือเป็นสารวนเลยครับสำหรับกองสลากเขาครับคุณนะ จับแล้วก็เขามาจับแล้วก็เขามา แลกของขวัญไปเรื่อยๆครับได้หยังเนาะบาทนี้ ไปสิได้หยังมาลุ้นๆกันครับ เดี๋ยวเด้อ เอ้ายังบ่ได้ได้ เออยังบ่จับพุ่นเอาไปเพิ่นครับ
ใหญ่ลุ้นอะไรว่ามา จักรยานเลยนะ
โอ้เพิ่นจะได้จักรยานสิได้สิโชคดีบ่
อ้าวพระประธานในโบสถ์
อะไรก็ไปแล้วผู้บนก็มี
พลาสติกรวมเด้อคุณยาย คุณยายคนเลย
ผู้สาวได้หยังผู้สาว โอ้ ปรุงตุงนางผาเต้นโต ตะกร้าผ้าห่ม ผ้าห่มเนี่ยไปห่มอุ่นๆเด้อแต่บ่มีลูกมีผัวห่มผ้าไปก่อน <laughs> ผู้สาวกับผู้สาว นี่ครับจับได้ก็บ่ยากเด้ครับจับได้เพิ่นก็เอามานั่งโลดเด้ครับบ่ธรรมดาครับทามุสเด้ <laughs> พี่น้องเอ้ย แสดงว่ามักเป็นคนที่มักเฮ็ดอาหารบ่ครับ ก็พอจับถึงตะหลิว